เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2554 นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม พร้อมผู้บริหารและพนักงานองค์การเภสัชกรรม ร่วมงาน 5 ธันวามหาราช รวมพลังคนไทย รวมหัวใจถวายพระพร ณ ลานกิจกรรม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายวิทยาบุรณศิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงาน ทั้งนี้องค์การเภสัชกรรมยังได้มอบเงินสนับสนุนโรงพยาบาลปทุมธานี โรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว โรงพยาบาลสามโคก สำนักงานสาธารณสุข และบุคลากรทางด้านสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีที่ประสบอุทกภัย พร้อมทั้งสนับสนุนจุลินทรีย์ GPO ลาไซพลัส กำจัดลูกน้ำยุงลาย รวมมูลค่าทั้งสิ้น 750,000 บาท เพื่อเป็นการฟื้นคืนสุขภาพที่ดีแก่ผู้ประสบภัยอีกด้วย
องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิต ผลิตยาคุณภาพ